ครับผมฝนก็จะตกไม่แล้วนะไม่พูดมากเอาเลย อันนี้ มีท่านถามมาว่ากำแพงเศรษฐีเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ อันนี้จะออกเป็นเยเมียนแบบนี้เห็นไหม อันนี้ไม่สมบูรณ์นะเป็นต้นแม่พันธุ์จะโดนตัดไปเสียบกับต้นใหม่ก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ จะออกเยเมียนมาแบบนี้ กลับมาที่ไม่สมบูรณ์นะ ล่มซะไหม อันนี้เป็นน้ำปุ๋ย หมักสูตรผมเองนะ อันนี้ผมให้ไป2 ครั้ง อันนี้ขวดหนึ่งเนี่ยจะเจือจางน้ำนะ ได้1 ใน 3ให้ไปด้วย สำหรับไม้เห็นไหม2ต้นนี้ให้ไปอันนี้รอบที่3มีความสมบูรณ์แล้วก็สวยงามได้ไวส่วนต้นนี้เป็นไม้ที่ แค่แก่นนะไม้เป็นไม้เสียแล้วนะเอามาเปลี่ยนดินแล้วก็มาให้ตัวนี้ ก็ทำให้ระบบรากมาดีหน่อยมันว่า มียอดมาถ้ายอดมาก็แสดงว่ารากเดินได้ดีนะครับผมก็ อันนี้ก็มีจำหน่ายอยู่ที่4 ขวดนะขวดละ ขวดหนึ่งจะมีอยู่100เท่าไหร่ ลิตรครึ่งนะ1,105 มิลลิลิตรนะคือขวด1 ลิตรครึ่ง ก็รุ่นนี้ไซส์นี้นะไซส์นี้แหละ4 ขวด180 บาท หากจะมาลองดูนะรดพืชผักได้หมดนะ อันนี้ให้แล้วก็งามไป เอาแค่นี้แหละ อันนี้กำแพงเศรษฐีเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าไม้สมบูรณ์จะสวยมากๆเลยนะจะออกเยเมนใหญ่ๆแล้วก็มีดอกเต็มต้นเลยนะสำหรับกำแพงเศรษฐีอันนี้ต้นแม่ครับผมเป็นต้นแม่ อันนี้เป็นไม้ต้นแม่ เดี๋ยวไปหาปลา อันนี้ไม่ได้ฝนมาทำอะไรไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้หรอก กล้วยก็รู้สึกจะแย่หน่อยนะฝนตกเยอะ เวลาผมมาหาปลาเนี่ยตรงนี้แหละที่ผมหาปลาเนี่ยปลาเขาจะมาจากตรงนู้นนะนาญาตินั่นแหละนาเป็นที่นาญาติก็มาตามร่องตามคลองนี่แหละมาดักจับเอา บางตัวก็อยู่บนเนินดินนี่แหละนะกระตึกกระดึบขึ้นมาเยอะนะได้เยอะด้วย ก็เป็นโลเลยนะ ประมาณเกือบโลครึ่งนั่นแหละแต่ตัวไม่โต กาเยอะมาก อย่างนี้ผมปลูก ก็ตรงไหนปลูกอะไรได้ก็ปลูกไปเดี๋ยว เน็ตจะลงไม่ได้เดี๋ยวตัดนะเดี๋ยวไปหาปลาตรงนู้นแหละ ไอ้ตรงไผ่เขียวนั่นแหละใกล้ๆแหละแป๊บนึงไม่ไกลหรอกแป๊บเดียวตัดกล้องตัดภาพ โอ้ยฝนลงเม็ดไหมฝนลงเม็ด ฝนกำลังตกเดี๋ยวมาดูว่ามีปลากี่ตัวได้สักตัวไหม ดูท่าทางเนี่ย น่าจะโบเบ อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยไม่มีปลา มีอยู่สองตัว เดี๋ยวเอาไปปล่อยดิเอาไปปล่อยมีอยู่สองสามตัวเอง เดี๋ยวผมจับปลาก่อนแล้วมีแค่นี้แหละเดี๋ยวเอาไปปล่อยลงบ่อให้เขาโตๆเราจะได้กิน ในช่วงแล้ง ข้าวผมก็มีแค่นี้แหละ งานนี้ก็ได้อยู่ประมาณ2 สอบนี่แหละ2 สอบข้าวเปลือกนะโอเค มาแค่นี้แหละครับผม ฝนลงเม็ดแล้วเลิกงานมาเหนื่อย จะได้กลับบ้านครับผมไปทำอะไรให้แม่กินก่อนนะ ก็จะหาเก็บผักไปแถวนี้แหละโอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะขอบคุณมากขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ